สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะก็จะเป็นการพยากรณ์แบบ Random สุ่มแยกธาตุและคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ให้กับคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะวันนี้กวางหยิบยกหัวข้อที่น่าสนใจมานำเสนอเพื่อนๆนะคะชื่อหัวข้อว่าการมาของใครบางคนที่เข้ามาเป็นความรักในแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึงเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันแต่ก่อนอื่นนะคะกวางต้องขอขอบพระคุณนะคะกับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะถ้าหากเพื่อนๆคนใหม่ๆนะคะที่เข้ามาดูรู้สึกชอบประทับใจในการพยากรณ์ของกวางฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับกวางด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการที่กวางจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับเพื่อนๆนะคะกวางขอฝากโปรแกรม ดูดวงดีๆนะคะชื่อโปรแกรมซินแสบาร์โค้ดชีวิตเดี๋ยวกวางจะมีรหัสโค้ดใช้งานฟรีสามสิบวันนะคะถ้าเพื่อนๆทดลองใช้งานแล้วรู้สึกชอบประทับใจนะคะสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาเลยค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาจนมากเกินไปนะคะเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะในหัวข้อการมาของใครบางคนที่เข้ามาเป็นความรักในแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึงรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันนะคะวันนี้หัวข้อ Random ชื่อหัวข้อว่าการมาของใครบางคนที่เข้ามาเป็นความรักในแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึงนะคะ เอ่อกวางจะเปิดเป็นสองเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์แรกก็จะเปิดเป็นสถานการณ์ภาพรวมที่สื่อถึงความรักในปัจจุบันเหตุการณ์ที่สองนะคะกวางจะเปิดเป็นเรื่องราวที่คาดไม่ถึงที่เกี่ยวข้องกับความรักซึ่งอาจเกิดขึ้นในชีวิตคุณได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะธาตุดินมังกรคือผู้ที่เกิดสิบห้ามกราคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์พฤษภคือผู้ที่เกิดสิบห้าพฤษภาถึงสิบสี่มิถุนายนคือผู้ที่เกิดสิบเจ็ดกันยาถึงสิบหกตุลาคมนะคะกวางขอเปิดเป็นสถานการณ์ภาพรวมที่สื่อถึงความรักณปัจจุบันนี้ให้กับคนธาตุดินหน่อยค่ะ สถานการณ์ภาพรวมที่สื่อถึงความรักณปัจจุบันนี้ให้กับคนธาตุดินนะคะ เก้าถ้วยนะคะ Magician นะคะ เก้าถ้วย Magician สามดาบ Death Devil เข้ามา โอเคกวางมีความรู้สึกว่าโอเคธาตุดินค่อนข้างที่จะไม่ซีเรียสอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครด้วยแต่ไม่ใช่ว่าธาตุดินคุณไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยในเรื่องของความรักนะคือคุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่รู้สึกรักใครก็เป็นแต่ทีเนี้ยคุณอาจจะแบบว่ายังไม่ได้เจอคนที่ใช่จริงๆความรู้สึกนั้นมันจึงไม่เกิดขึ้นกับคุณ เอ่อ ยังไม่มีใครอะที่จะสามารถทำให้คุณเข้าใจ นะคะว่าเราต้องหยุดกับใคร หรือเราจะต้องแบบโฟกัสที่คนนั้นแบบจริงๆจังๆเลยนะคือความรู้สึกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่คุณเสียใจร้องไห้คุณก็เลือกที่จะแบบว่า ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับใครอีกเลยอะค่ะแต่ก็เปิดให้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้มีทางเลือกโอกาสเลือกเหมือนกันนะซึ่งคุณเองก็อยากจะเจอรักดีๆอะอยากจะเจอรักแท้แต่ถ้าคำตอบมันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่จะฝืนต่อมันก็ เอ่ ดันทุรังตัวเองยังไงก็ไม่รู้ มันก็ไม่ใช่ความเป็นตัวของคุณเองไง คุณก็ไม่ดันทุรังกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ และคุณน่ะมักจะเป็นฝ่ายปฏิเสธความสัมพันธ์นั้นด้วยซ้ำนะ คุณอาจจะมีหลายคนน่ะที่คุณทำใครเสียใจมานะคะ นับไม่ถ้วน กวางไม่ได้ใส่ร้ายธาตุดินนะ กวางอ่านไปตามไพ่จริงๆ เอ่อ และใครหลายๆคนน่ะ อ่า ที่เข้ามาคาดหวังกับคุณเอง ก็มีความเสียใจ มีความแบบดราม่า มีความรู้สึกแบบว่าเขายัง move on จากคุณไม่ได้อย่างเงี้ย มันจะต้องมีแหละ มันจะต้องมีแหละ คนที่เขายังไม่สามารถ move on จากคุณได้อะธาตุดิน เพราะว่า Devil มาอยู่ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเพิ่งจบไปได้ไม่นานนะคะ อืม อันนี้ขอไพ่เก้าถ้วยหน่อยสิ แต่ธาตุดินคุณชิลมากเลยอะ คุณชิล เก้าถ้วยคือสิบไม้เท้า สี่ดาบ มันเหมือนเราก็รู้แหละว่าเราต้องทำใครเสียใจอะนะ แต่คุณก็ไม่อยากให้ใครแบบว่าเข้ามาคาดหวังกับคุณ แล้วคุณก็ไม่อยากหลอกใครด้วย แล้วก็ไม่อยากหลอกความรู้สึกของตัวเอง แล้วดันทุรังที่จะคบกันต่อไปอย่างเงี้ย มันจะยิ่งทำร้ายฝั่งตรงข้าม แล้วสุดท้ายก็ยิ่งจะทำร้ายเรา ทำให้เรารู้สึกผิดไปเรื่อยๆอะค่ะ ฉะนั้นคุณรู้สึกว่าการที่เราจะ เอ่อ เลือกความรักที่เรารู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นแล้วสบายใจได้อะ มันต้องเริ่มจากการที่เราซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ถ้าสมมุติว่าคุณคุยกับคนเนี้ย คุณเปิดโอกาสให้ ให้คนเนี้ยนะคะ ได้ทำความรู้จักกับคุณ คุณมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกไม่ใช่ได้ไง แต่ถ้าเขารู้สึกว่าคุณ คุณใช่ แต่ถ้าคุณไม่ คุณรู้สึกว่าเขาไม่ใช่ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะพูดหรืออธิบายแล้วก็เดินออกมาค่ะ เออ ซึ่งแบบเนี้ย คือมันต้องมีอยู่แล้วคนใดคนหนึ่งที่จะต้องเสียใจกับการที่ไม่เป็นผู้ถูกเลือกโดยคุณไงคะธาตุดิน มันเหมือนกับว่าธาตุดินคุณก็ไม่ได้ให้ความหวังใครตั้งแต่แรกอะนะ เอ่อ บุคลิกภาพของคุณ การสื่อสารของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวของตัวเองชัดเจนมากเลยนะ เพราะว่าเหมือนคุณ action ออกไปให้เขารับทราบว่า เอ่อ คุณยังรักอิสระอยู่อย่างเงี้ย คุณยังไม่สามารถที่จะแบกรับความรู้สึกของใครได้นะ อย่าเพิ่งมาคาดหวังอะไรกับคุณ คุณยังไม่อยากที่จะมีความสัมพันธ์แบบผูกมัดนะคะ แต่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เขาเลือกที่จะคาดหวัง แล้วก็อยากจะผูกมัดกับคุณอ่ะ คืออยากได้คุณเป็นแฟนนะคะ เออ แล้วก็มีไพ่หกดาบ แล้วก็มีไพ่ The Fool ชัดเจนมากเลย ความเป็นตัวตนของธาตุดินก็คือแบบว่า คือยังไม่พร้อมที่จะเอาใครลงเรือไปเอ่อลำเดียวไปกับคุณนะคะ เพราะว่าเรือลำนี้ของคุณอะการที่คุณจะใส่ใครลงไปอะ คุณต้องเลือกดีแล้วหรือว่าคิดดีแล้วอะฉะนั้นความสัมพันธ์ เอ่อบางทีมีคนเข้ามาคุณคุณไม่อยากคิดมากอะค่ะไม่อยากคิดมากว่าเอ่ออนาคตอะเราจะต้องรักกันไหมอย่างเงี้ย เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งได้แต่ไม่จำเป็นต้องผูกมัดกันอย่างงี้บางบางคนธาตุดินต้องการแบบแบบนี้ก็มีนะคะแบบไม่ต้องคิดอะไรมากลึกซึ้งได้นะแต่ก็ไม่ต้องผูกมัดอะไรกันอย่างเงี้ย เพราะคนที่คุณจะผูกมัดด้วยหรือใครจะผูกมัดคุณน่ะคือคนคนนั้นต้องเป็นคนที่คุณคิดดีแล้วเลือกดีแล้วอะค่ะ แบบอารมณ์เหงาๆได้อย่างเงี้ยธาตุดินอารมณ์เหงาๆได้ entertain กันได้นะอย่างเงี้ยแต่ก็ปล่อยกันเป็นอิสระจะดีกว่านะคะ แล้วถ้าหากใครอยากจะคบคุณจริงๆอะก็ต้องให้สิทธิ์คุณได้เลือกตัดสินใจด้วยถ้ามันถึงจุดหนึ่งที่ เราควรจะให้คำตอบชัดเจนแก่กันน่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากจะให้สถานะเขาแบบเป็นแฟนกันอยากจะให้เขาเป็นเพื่อนน่ะซึ่งเขาก็ต้องยอมรับในส่วนนี้ของคุณให้ได้ด้วยเพราะมันเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะตัดสินใจแบบนั้นถ้าคุณรู้สึกไม่โอเคแต่ถ้าเขาโอเคกับเรานะคะแล้วเขาจะเอ่อ ดึงเราหรือรั้งเราให้เป็นในแบบที่เขาอยากให้เป็นให้ได้อะแบบนี้คุณคุณก็ไม่โอเคนะฉะนั้นเราก็ไม่ควรรู้จักกันตั้งแต่แรกอย่างเงี้ย มันอาจจะมีเงื่อนไขกันตั้งแต่แรกเลยคุณอาจจะบอกเงื่อนไขแล้วก็สื่อสารความเป็นตัวตนกันกเอ่อกับเขาตั้งแต่แรกเลยว่าถ้าวันใดวันหนึ่งคุณไม่ได้รู้สึกกับเขาแบบนั้นน่ะ เขาต้องยอมรับในการตัดสินใจของคุณให้ได้ด้วยนะอืมอย่างเงี้ย สามดาบคืออะไรคะ ราชินีดาบ เอาจริงๆนะธาตุดินคุณยังไม่พร้อมอะเออยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกใครจริงๆ มันเหมือนกับว่าปล่อยคุณไปเหอะอย่างเงี้ยแบบปล่อยให้คุณไปเฮ้วๆของคุณเถอะ อารมณ์แบบคุณไม่ชอบให้ใครมาควบคุมในความเป็นคุณน่ะไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่งหรือมาจู้จี้เจ้าจี้เจ้าการว่าให้คุณต้องทำแบบนั้นแบบนี้หรือต้องให้คุณให้ให้คุณน่ะเลือกแบบนั้นสิเลือกแบบนี้สิ แปดถ้วยแล้วถ้าคุณเจอในลักษณะแบบนั้นนะคุณจะเป็นคนที่ถอยออกมาเลยนะคะแปดถ้วยแล้วหลายๆคนแล้วที่คุณหันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่อะ อืม สิ่งเดียวที่ธาตุดินไม่ชอบเลยคือการออกคำสั่งหรือว่า เอ่อให้ความรู้สึกว่าธาตุดินกำลังรู้สึก ถูก control อยู่ แบบเนี้ยคุณจะเป็นคนที่หันหลังออกจากความสัมพันธ์นั้นเลยอะ ถึงแม้คุณคุณสามารถรู้สึกรักใครได้หรือสามารถที่จะมีความรักได้แต่คุณก็ยังมีโลกส่วนตัวของคุณมันหาได้ยากนะคนที่จะเข้าใจความเป็นโลกส่วนตัวของคุณน่ะ ถ้าหากคุณต้องใช้ชีวิตแบบ ไม่มีเวลาอยู่บนโลกส่วนตัวของตัวเองเลยอย่างเงี้ยคุณคุณไม่สามารถตัดขาดในความเป็นโลกส่วนตัวของของตัวเองได้อะค่ะมันคือตัวคุณชัดเจนมากถ้าใครรับได้ก็คือรับอย่างเงี้ยถ้าใครรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องคบกันก็ได้มันมันคือความชัดเจนของคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วน่ะค่ะ โอเค มันถึงเป็นความสัมพันธ์แบบมา ๆ หาย ๆ โดยคุณไง เออ บางทีคุณ เอ่อ คุณอยากคุย คุณก็คุยอะ คุณไม่อยากคุย ไม่อยากอะไรด้วย คือคุณก็หายไปอยู่ในโลกของคุณ ณ ที่ ที่ใดที่หนึ่ง แบบเนี้ย ธาตุดิน ซึ่งใครที่จะเข้าใจคนธาตุดินน่ะ หาคนเข้าใจใน ในความเป็นตัวคุณที่มันมีความซับซ้อนน่ะ มันหายากอะค่ะ Death สิ The Star บางทีการที่เขาจะต้อง ท เข้าถึงธาตุดินน่ะ เขาต้องอยู่คนเดียวให้เป็น คนคนนั้นจะต้องอยู่คนเดียวให้เป็น เอ่อ ต้องดูแลตัวเองได้นะคะ ต้องป้อนข้าวตัวเองให้เป็น คุณจะไปนั่งอยู่ป้อนข้าวเขาทุกเวลาเช้ากลางวันเย็นไม่ได้อะ คือคนนั้นจะต้องเป็นคนที่สตรองอะ อืม ไม่เป็นคน เซนซิทิฟ ง่าย หรือว่าไม่เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย แล้วก็ไม่ใช่คนงี่เง่า เพราะคุณไม่ชอบคนงี่เง่า คุณชอบคนที่ดูแลตัวเองได้ รักตัวเองเป็นเหมือนกันกับคุณไงคะ คุณก็รักตัวเองได้ ดูแลตัวเองเป็น แล้วก็ชอบให้ความอิส อิสรภาพในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ และคุณน่าจะเข้ากันได้ ถ้าหากคุณเจอคนแบบเดียวกับคุณน่ะค่ะ อืม แต่คนที่เข้ามาส่วนใหญ่เขาต้องการให้คุณดูแลนะคะ อยากมีเวลากัน สองต่อสอง มากขึ้น หรือบ่อย ๆ แต่คุณไม่สามารถทำตรงนั้นได้อะค่ะ The Sun ส่วนใหญ่ธาตุดินจะเจอคนตามจิกเสียมากกว่า ตามจู้จี้เจ๊าะแจ๊ะ เออ เนี่ยคุณจะเจอใครที่แบบเข้ามาในชีวิตคุณแล้วเข้ามาล้ำเส้นในความเป็นส่วนตัวของคุณแบบนี้ก็มี มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ คุณอยู่กับใครได้ไม่นานอะ ถ้าคุณเจอในลักษณะคนงี่ ง งี่เง่าเข้ามาในชีวิตอะ อืม บางทีอะ เอ่อ การที่คุณเจอคนที่ทำตัวน่ารำคาญใส่ อย่างเงี้ย หรือว่างี่เง่าใส่คุณน่ะธาตุดิน บางทีคุณก็อาจจะพลั้งเผลอด้วย <chuckles> วจีกรรมอะไรบางอย่างที่พูดอะไรออกไปแล้วทำให้ ให้ใครบางคนเขารู้สึก สตัน ไปเลยก็ได้อะค่ะ อืม ขอ เอ่อ บท Devil ซิ ไพ่ขยาย Devil เนี่ย แปด เหรียญ บางคนเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ คือคนที่ไม่เคยรักตัวเองเลยนะ แบบเหมือน เหมือนทุ่มให้คุณไป ร้อย อย่างเงี้ยนะคะ คือเต็ม ร้อย กับคุณ อย่างเงี้ย แต่คุณน่ะเป็นคนที่เผื่อใจไว้รักตัวเอง คือชีวิตคุณน่ะ มัน มันเคยผ่านเรื่องความเจ็บปวด เอ่อ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาแล้วอะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องรักตัวเองให้เป็น จนกระทั่งทุกวันเนี้ย คุณยังไม่สามารถรักใครได้เท่ากับตัวเราเองเลย คุณเหมือนกับคุณจะไม่ยอมสูญเสียความเป็นตัวเองอีกแล้วอะค่ะ เออ มันก็กลายเป็นว่าตั้งแต่นั้นคุณก็ไม่อกหักมา <chuckles> โดยตลอด แต่ก็จะมีคนที่แบบอกหักกับธาตุดิน เพราะว่า เพียงเพราะว่าธาตุดินปฏิเสธที่จะไม่ไปต่อ อย่างงั้นน่ะค่ะ เหมือนกับ ตอนแรกที่จะคุยหรือคบกับคนธาตุดินอะเหมือนจะต้องแบบเข้าใจในความเป็น ในความเป็นตัวตนของคนธาตุดินได้ด้วย แล้วก็เหมือนกับต้องยอมรับในอนาคตที่มันอาจจะเกิดขึ้นอ๋อที่ธาตุดินจะตัดสินใจได้ด้วยนะคะ ธาตุดินเข้าถึงยากอะเอาจริง บางคนยัง move on จากธาตุดินไม่ได้เลยนะคะ คือบางคนที่อกหักจากคุณน่ะเขาก็จะมองว่า สานความสัมพันธ์กับคุณมันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic มากๆ toxic relationship มากๆเลย เหนื่อยมากกับธาตุดิน แต่ถ้า คนที่ใช่สำหรับธาตุดินน่ะเอาจริงๆมันจะไม่เหนื่อยค่ะ ก็คือถ้าหากคุณเจอคนที่ใช่อ่ะมันจะไม่มีอะไรเหนื่อยกับคุณเลยอ่ะคุณก็จะไม่รู้สึกเหนื่อยว่าโดนผูกมัดเขาก็เขาคนนั้นเขาคนที่ใช่สำหรับคุณก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกเหนื่อยที่จะต้องพยายามอะไรมากมายเพียงแค่ว่าเข้าใจแล้วก็เข้าหาคุณให้ถูกวิธีมันก็จะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเหนื่อยไงแต่ว่ามันจะเข้าใจกันและกันแล้วคบกันอย่างมีความสุขแต่คนที่เข้ามาเนี่ยอะ เออไม่เข้าใจในความเป็นคุณแล้วต้องพยายามทุกอย่างแล้วก็รู้สึกเหนื่อยด้วยนะกับคุณเพื่อที่จะทำให้คุณประทับใจแล้วคุณก็เหนื่อยกับความงี่เง่าของคนที่ไม่ใช่ด้วยอย่างเงี้ยคือคนที่พยายามกับคุณมากเกินไปการพยายามทำให้คนนึงรักมันเป็นสิ่งที่ดีแต่อะไรที่มันมากเกินไปมันสร้างความรำคาญให้กับคนที่รู้สึกไม่โอเคอยู่แล้วอย่างที่คุณรู้สึกอยู่ณตอนเนี้ยธาตุดิน เหมือนกับเราเห็นต่างกันน่ะเห็นต่างมุมกันประมาณนั้นเขามองว่าการพยายามทำอะไรดีๆเพื่อคุณน่ะจะสร้างความประทับใจให้กับคุณแต่ธาตุดินมองว่าบางอย่างมันเป็นเรื่องที่ล้ำเส้นหรือเป็นเรื่องที่สร้างความน่ารำคาญให้กับคุณนะธาตุดินเออเอาจริงมันเป็นแบบนั้นจริงๆอาทีนี้กวางขอเป็นเรื่องราวนะคะ เรื่องราว ที่คาดไม่ถึงที่เกี่ยวข้องกับความรักซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับคุณได้ในเร็วๆนี้อะมันจะเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นคะ ที่คาดไม่ถึงนะสำหรับธาตุดิน หนึ่งเหรียญนะคะ แปดไม้เท้า สิบดาบ สองไม้เท้า สิ่งที่คาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นกับคนธาตุดินเหรอ แล้วก็มีไพ่เก้า เก้าดาบเข้ามา สิ่งที่คาดไม่ถึงที่จะเกิดขึ้นกับคนธาตุดิน อ๋อกวางมองว่า มีใครบางคนจะกลับมาหาคุณอะในแบบที่คุณคิดว่าเขาน่าจะ move on ไปจากชีวิตคุณได้แล้วอะแต่คนนี้ยังอยู่ค่ะยังส่องคุณอยู่ ยังอยากที่จะกลับมาหาคุณมันอาจจะเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ที่จบไปนานแล้วอาจจะทำให้คุณคนคนนี้อาจจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าคนรักเก่าที่เคยทำคุณเสียใจอะค่ะแล้วเขาอยากจะกลับมาหาคุณอยากจะมาเริ่มต้นกับคุณใหม่อย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่า อ๋อ มันไม่มีใครที่ เขารู้สึกว่าจะดีได้เท่ากับคุณ คือเรื่องราวในอดีตของธาตุดิน คุณอาจจะเป็นบุคคลหนึ่งที่เคยอ่อนไหว แล้วก็อ่อนแอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาแล้ว คือพูดง่ายๆคือธาตุดินคุณเคยโดนทอดทิ้งมาก่อนอะ อารมณ์ประมาณนั้น แล้วคนที่เขาทอดทิ้งคุณไปอะ เหมือนเขาจะกลับมาแคร์คุณมาก หรือวิ่งไล่ล่า วิ่งตามคุณในแบบที่คุณไม่เคยเห็นโมเมนต์นั้นเลย เพราะเขาเป็นฝ่ายทิ้งคุณไปอะค่ะ เออ แล้ววันนี้เขาอยากจะกลับมาในวันที่ธาตุดินคุณรู้สึกเข้มแข็งแล้วอะ คุณกล้าที่จะปฏิเสธความสัมพันธ์แล้วอะ คือคุณอยู่ในจุดที่เรากล้าปฏิเสธ เราไม่อ่อนไหวแล้ว แล้วถ้ายิ่งคนที่เขาทิ้งเราไปแล้วเขาเลือกที่จะกลับมา แล้วธาตุดินเก้าถ้วยด้วย รู้สึกยิ้มเยาะอะไรก็ไม่รู้อะ มันเหมือนคุณจะใช้ เอ่อ <chuckles> สถานการณ์นั้นในการแก้แค้นอะไรหรือเปล่าเนี่ยแหละ อืม ถ้าหากเขาเคยทิ้งคุณไปนะคะ คนเดิมๆ คนเก่าๆ ที่เป็นอดีตปมปัญหาในความสัมพันธ์น่ะ มันเหมือนกับกับว่าจังหวะเวลาเนี้ยคุณมีโอกาสได้แก้แค้นเขาหรือว่าเอาคืนเขา แล้วคุณก็จะได้เห็นภาพที่เขาทำดีกับเราในแบบที่เราไม่เคยได้เห็น เพราะว่าอดีตเขาทำร้ายคุณทำให้คุณเสียใจ แต่อยู่ๆเขากลับมาดีอ่ะ คุณอะไรอย่างเงี้ย คุณกลับไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอ่ะ คุณแบบไม่ได้รู้สึกว่าอยากเอาเขากลับมานะคะ แต่คุณ แค่รู้สึกว่าจังหวะเนี้ยมันเหมือนเป็นผลพลอยได้ที่คุณจะได้มีโอกาสได้แก้แค้นนะคะ เออ เดี๋ยวดูซิ กวางขอดูก่อนนะ ว่าเขาจะ action อะไรกับคุณคะ คนคนนี้ คุณจะคาดไม่ถึงเลย เฮ้ย อดีตเราเคยร้องไห้กับคนนี้ แต่อยู่ๆเขากลับมา เขากลับมาแล้ววันนี้เราหัวเราะใส่เขาได้สุดเสียงอะ แต่เขากลับไปนั่งร้องไห้ เพราะว่าคุณปฏิเสธเขาหรือเปล่า คุณปฏิเสธไม่เอาเขากลับมาค่ะ มันสลับกันเลยอะ แบบอารมณ์ประมาณว่าหัวเราะทีหลังมันดังกว่า อย่างเงี้ย เขาจะ action ยังไงกับคุณ เขาเสียดายคุณนะ ธาตุดินเนาะ รู้สึกแบบ วันนั้นน่ะ คุณ คุณยังรักเขาอยู่ เขามีโอกาสที่จะดึงคุณไว้ รักษาคุณไว้ แต่เขากลับไม่ทำ เขาเลือกที่จะทำร้ายจิตใจคุณใช่ไหมธาตุดิน แล้วอย่าให้คุณยิ้มได้ อย่าให้คุณหัวเราะเป็น ถ้าคุณหัวเราะเป็น คุณจะหัวเราะเสียงดังใส่เขา สิบเท่าเลย จริงๆนะเขามองว่าคุณเปลี่ยนไปแล้วอะ คุณเปลี่ยนไปเยอะเลย คุณเป็นใครอีกคนก็ไม่รู้อะ ที่ดูเข้มแข็งขึ้น ที่ดูสตรองขึ้นในแบบที่เขาไม่เคยเห็น อืม เขาเคยดูคุณผิดไปอะ ธาตุดิน เขา เขาอาจจะมองว่า คุณน่ะขาดเขาไม่ได้หรอก อย่างเงี้ย เขาเคยมองคุณผิดไปนะ แต่วันที่คุณ move on ได้อะค่ะ เออ คุณ คุณกล้าหัวเราะเสียงดังใส่เขา ในการ ในการกลับมาของเขา แต่ก่อนการกลับมาของเขาทำให้คุณรู้สึกดีใจอย่างเงี้ย ทำให้คุณ ทำให้คุณรู้สึกดีใจแล้วมีน้ำตาออกมานะ คือมีน้ำตาออกมาด้วยความดีใจอย่างเงี้ย แต่วันนี้เขากลับมาคุณหัวเราะใส่เขาได้สุดเสียงจริงๆ แล้วสิ่งที่เขาจะ action กับคุณน่ะ เอ่อ เอาจริงนะ เขาจะพยายามอะ อะ พยายามทำอะไรดีๆเพื่อคุณ หรือวันนี้เขาพยายามเห็นคุณค่าในตัวคุณ มากๆ ซึ่งมันแตกต่างจากอดีตที่เขาไม่เคยทำแบบนั้นเลย และจังหวะนี้มันเป็นนาทีทองของธาตุดินน่ะว่าคุณเลือกที่จะเอาเขากลับมาให้โอกาสเขา หรือว่าคุณเลือกที่จะแก้แค้นเขา เออหรือคุณอาจจะไม่ไม่ได้แก้แค้นเขาหรอก แต่การปฏิเสธของคุณที่มันเยือกเย็นน่ะมันทำให้เขารู้สึกเจ็บ มากกว่าที่คุณเคยเจ็บกับเขาหลายเท่านะคะ โอเคจบแล้วนะคะธาตุดินอาทีนี้มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ มีชาวกุมชาวพิจิกชาวมังกรนะคะ โอเค นอกนั้นจะเป็นธาตุเป็นราศีอะไรได้หมดนะคะ ดินน้ำลมไฟได้หมดนะ ขอบคุณมากมายนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย